สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปพบกับร้าน WashCoin Pro นะครับ ซึ่งเป็นร้านสะดวกซักที่ใช้ Cryptocurrency หรือใช้ Bitcoin เนี่ยในการจ่ายเงินค่าซักผ้า แม้เราสงสัยกันนะครับว่าไอ้ Bitcoin มันมีมูลค่าจริงหรือเปล่า ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงหรือเปล่า เพราะตอนนี้ราคามันก็ไปถึง หนึ่ง ล้านบาทแล้วสำหรับคนที่สงสัยนะครับ ตามไปดูข้างในได้เลยครับ ว่าเขาจ่ายด้วย Bitcoin เนี่ยมันทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ กับร้าน WashCoin Pro ครับ ตามมันเลย อ่านี่ก็เป็นร้าน WashCoin Pro นะครับ ซึ่งเป็นร้านซักผ้าร้านสะดวกซักที่ จ่ายเงินด้วย QR code นะครับ ทั้งใช้แอปพลิเคชันนะครับของ WashCoin เอง แล้วก็ใช้ Dolphin Wallet ใช้แอปเป๋าตังจ่ายได้ ใช้แอปธนาคารก็จ่ายได้นะครับ แต่วันนี้เนี่ย มีเพิ่มมาอีกอย่างนะก็คือ Bitcoin นะสามารถจ่ายเงินด้วย Bitcoin ได้แล้ว ตรงๆเลยนะจ่ายจาก Wallet Bitcoin เลย ก็คือเครื่องข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเครื่องอบผ้านะฮะอ่าเป็นอบผ้าลมร้อนใช้ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็นเครื่องซักผ้านะครับ เป็นเครื่องซักผ้าที่เป็นเครื่องกึ่งอุตสาหกรรมนะครับ ก็สามารถซักได้หม้อใหญ่มากเอามาดูดิครับเนี่ยนะฮะหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นระบบดิจิตอลหมดเลยนะ ร้านซักผ้าเราจะจ่ายด้วย Bitcoin กันนะครับ ในเนี้ยในแอปพลิเคชันของผมเนี่ยมันจะมี Bitcoin Wallet แล้วก็มี Btc อยู่แล้วนะ เพราะว่า เนื่องจากราคามันดีมากตอนนี้เราซื้อไป นะครับอ่ะทีนี้ ลองมาซักผ้ากันดูนะครับ ด้วย Bitcoin เหมือนเดิมครับ เหมือนทั่วไปก็คือใส่ผ้าเข้าไปนะครับ แล้วก็ ปิดฝา ทีนี้ก็ใส่น้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ เพราะว่ามันเป็นการซักผ้าปกติทั่วไปนะฮะก็ใส่เข้าไปเลยอย่างนี้ น้ำยาซักผ้า นะครับใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็น เครื่องซักผ้าฝาหน้า แล้วก็เป็น น้ำยาซักผ้ามันเป็นแบบเข้มข้นนะครับ ส่วนน้ำยาปรับผ้านุ่มใส่ได้เรื่อยๆเลยนะครับ นะแล้วก็ ใส่เข้าไปแบบนี้ ทีนี้ถึงไฮไลท์ของเราละเราก็ใช้แอปพลิเคชันแอปพลิเคชันอะไรก็ได้ที่สแกน QR นะครับ อย่างของผมนี่ก็จะใช้เป็นอ่า Apple iPhone นะครับ ก็จะสามารถสแกนตัว Bitcoin ได้เลย เครื่องก็จะ คำนวณนะครับว่าเครื่องมันว่างหรือเปล่าราคาเท่าไหร่นี่ห้าสิบบาทนะครับห้าสิบบาทก็จะคำนวณเป็น Btc ให้ดูนะครับว่า เเราจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราอ่ะทีนี้เราสามารถ Copy Bitcoin Wallet เนี่ยหรือ Bitcoin Cash เนี่ยเอาไปใช้เอาไปจ่ายที่อื่นก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะใช้แอปซึ่งชื่อว่า Ellie นะครับ เป็นแอปพลิเคชันสำหรับ เป็น อีวอลเล็ท เป็น Wallet สำหรับ Cryptocurrency ซึ่งตอนนี้ผมมี Bitcoin Cash กับ Bitcoin อยู่นิดหน่อยนะฮะ ผมก็จะใช้ Btc ในการจ่ายนะครับ ตอนนี้ convert จากเงินไทยนะครับ เป็น Btc ก็เท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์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 ห้าสามเก้าหนึ่ง Btc นะครับ ตอนนี้ราคามันขึ้นขึ้นลงลง นี่พอเรากด confirm ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เครื่องทำงานแล้ว นะฮะ นะครับ ก็จะเป็นสีแดง ปกติเป็นสีเขียวนะครับ ตอนนี้เครื่องก็จะเป็นสีแดงและสถานะมีการใช้งานนะครับตัวเครื่องก็จะมีการหมุนไปปกติ ตัวแอปพลิเคชันก็ นะครับ จบนะ ได้ coin ได้อะไรไป นี่พอกลับไปที่เว็บไซต์ก็จะเห็นว่า Payment อ่า success เรียบร้อยนะครับ เครื่องก็สามารถทำงานได้นะ หมุนแล้ว แล้วทำงานไป ทีนี้ เรามาดูเครื่องอบบ้าง เครื่องอบนี้เป็นเครื่องอบผ้าลมร้อนนะครับ ขนาดใหญ่มาก นะ เครื่องใหญ่มาก ก็ตอนนี้เราจะลองอบช้าง นะครับ อบช้างดู เป็น เป็นหมอนช้างนะครับ ใส่เข้าไปง่ายมากนะครับ ปิดฝา แค่นี้เอง แล้วก็เหมือนเดิมครับ ใช้แอป ทั่วๆไปนะครับ แอปที่สแกน QR code ได้ พอเปิดปุ๊บ ก็จะเป็นเครื่อง ไอ ดี เครื่องนึงสังเกต ไอ ดี เครื่องให้มันตรงกันด้วยนะครับ นะว่าเป็น ไอ ดี อะไรนะครับ สี่สิบ บาทนะ เครื่องอบเนี่ย สี่สิบ บาท เครื่องซัก ห้าสิบ บาท เหมือนเดิมครับ เราก็เปิดแอปที่เป็น Wallet ขึ้นมานะครับ ต่อไปผมจะลองจ่ายด้วย Bitcoin Cash บ้างนะฮะ ก็ สี่สิบ บาทเหมือนกัน มันจะ convert เป็น BCH นะครับ Wallet เหรียญเช่นเดียวกัน เรากด start ปุ๊บ เสร็จแล้ว เครื่องทำงานแล้วนะครับ อันนี้ สี่สิบ บาทได้รับเงินไปแล้ว หมุนแล้วนะครับ รวดเร็วมากนะครับ ไม่ช้าอย่างที่พวกเราคิดกัน แล้วมันใช้งานได้จริงๆ สำหรับคนที่เป็น สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin Cryptocurrency หรือการจ่ายเงินด้วย Bitcoin เนี่ยอยากจะ Review หรืออยากจะสอบถาม หรืออยากสัมภาษณ์อะไรเนี่ยก็สามารถติดตามติดต่อได้ที่ description ใต้คลิปนี้นะครับ ส่วนท่านที่สนใจแฟรนไชส์ Wash WashCoin Pro นะครับ ซึ่งอยากจะดูสาขาหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็สอบถามได้ราคาอะไรพวกนี้อยู่ใต้คลิป description นี้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องไปซักผ้าอีกหลายตะกร้านะครับ เป็นพ่อบ้าน สำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ